ภาพล่าสุด วนิษฐา วัชโรบล วัย หกสิบเอ็ด กรัตยังสวยอมตะ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสอง โผล่อีกทีได้เล่นบทแม่ จากนางเอกแห่งยุคต้องรับบทแม่ ภาพล่าสุด วนิษฐา วัชโรบล พระธิดาสโนน้อยคนแรกวัย หกสิบเอ็ด กรัตยังสวยอมตะ หากจะพูดถึงดารานักแสดงชื่อดังในอดีตที่อยู่ในความทรงจำของแฟนละครจากจักรวงวงหรือละครพื้นบ้านที่ใครหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอดู หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของต้อง วนิษฐา วัชโรบล นักแสดงคนดังยุค แปดสิบ ที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี จากภาพยนตร์เรื่องเจ้าหญิงแตงอ่อน ออกอากาศทุกวันจันทร์ อังคาร เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา หลังข่าวภาคค่ำทางช่องเจ็ด ซึ่งการแพร่ภาพหนังทีวีก็เหมือนละครโทรทัศน์ยุคปัจจุบัน เพราะแบ่งเป็นตอนๆเหมือนกัน โดยเรื่องนี้ยาวเกือบ แปดสิบ ตอน และเธอยังมีผลงานเรื่องสโนน้อยเรือนงาม ภาพยนตร์ทีวีที่ได้รับความนิยมในยุคนั้นด้วยนอกจากงานแสดงจะประสบความสำเร็จแล้ว สร้างชื่อให้เธออย่างมากแล้ว ก่อนหน้านี้ก็มีงานโฆษณา ถ่ายนิตยสารต่างๆ ด้วยความที่เธอเป็นสาวสวยที่สะดุดตา จนได้เป็นนางเอกหนังเรื่องแรกอย่างเรื่อง บุพเพสันนิวาส คู่กับคุณสมชาติประชาไทย ใช้ชื่อทางการแสดงในตอนนั้นว่า พัชริน แต่เธอประสบความสำเร็จทางทีวีมากกว่า แต่หลังจากที่โด่งดังและมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ก็ต้องได้ห่างหายไปจากวงการและกลับมาอีกครั้ง ในฐานะนักแสดงช่องเจ็ด และได้เปลี่ยนสถานะมารับบทแม่และบทมเหสี บทขุนเท้าจากละครจากจักรวงวงหรือละครพื้นบ้านช่วงเช้าแทน ต้องวนิษฐาอายุ หกสิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ที่กรุงเทพ เป็นบุตรคนที่สามในจำนวนพี่น้อง เจ็ด คน ชายหนึ่ง หญิงหก ของคุณพ่อมงคล กับคุณแม่สุรางวัชโรบล โดยคุณปู่ของเธอมีเชื้อสายเปอร์เซีย เรียกได้ว่าเธอเองก็เป็นลูกครึ่งไทยเปอร์เซียนั่นเอง สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิง ด้วยความที่เธอชอบการแสดงและใฝ่ฝันจะเป็นดารา จึงส่งรูปสมัครไปเล่นหนังกับคุณรุจิพจน์ บุญหชัยรัตน์ผู้อำนวยการสร้าง ซึ่งประกาศรับสมัครอยู่ ผลคือเธอได้รับเลือกให้เป็นนางเอกหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยแสดงคู่กับสมชาติประชาไทย ซึ่งเพิ่งดังมาจากครูบ้านนอก หนังเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จ ภายหลังเธอจึงหันไปแสดงหนังโทรทัศน์ทางช่องหลากสี คราวนี้ใช้ชื่อจริงคือ วนิษฐา วัชโรบล จึงเริ่มมีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบัน และแม้ว่าในตอนนี้เธอจะห่างจอไปแล้ว แต่เธอยังคงมีความสุขดีกับครอบครัวอบอุ่น และคอยสร้างเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างอยู่เสมอ แต่บอกได้เลยว่าแม้อายุจะเข้าเลขหกแล้ว เจ้าตัวก็ยังสวยไม่ส่าง เรียกว่าการเวลาไม่สามารถทำอะไรวนิษฐา วัชโรบลได้เลย จากที่สวยอยู่แล้ว พอแปลงโฉมแล้วก็ยิ่งดูสวยเข้าไปอีก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะรับบทเป็นแม่แล้วก็ตาม